สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องพลายเสา 5ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มีผู้ใจบุญนะคะ FC ผู้ใจบุญได้ซื้อกล้วยมาให้ช้างกินนะคะ วันนี้มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
This one male have part female.
FC พี่เอ็มนะคะ
Yeah.
ท่านได้มาเยี่ยมช้างนะคะ ถึงบ้านนะคะ นี่ นะคะ
5 year, 5 year.
มากับพระอาจารย์นะคะ
ครับผม5 ปี
มาเยี่ยมพลายเสา 5แล้วก็อีกหลายๆเชือกนะคะ ที่อยู่ด้วยกันนะคะ
ก็กินแล้วก็แบ่งไว้ตรงนี้ประมาณ
แล้วก็พังน้องปุ้ยนะคะ
นับทั้งหมด เชือกของเขาเนี่ย
แล้วก็ นี่นะคะได้นำกล้วยมาให้ช้างกินนะคะ1คันรถนะคะ
30เครือครับ
ก็
เดี๋ยวจะช่วยหน่อยเต็มเนี่ยจึงผมวางไว้ใจหน่อยด้วย
ขอบคุณนะคะขอบคุณ FC ที่
แต่เพียงงานเพราะว่าเราต้องกะ
ได้
เจียงกับลำ
นำกล้วยมาให้นะคะ เป็นครั้งที่2นะคะที่ได้ เอากล้วยมาบริจาคให้กับ
กล้วยครับกล้วยครับ
ชาวช้างตกงานนะคะ ก็มา เยี่ยมมาชมมาทำบุญด้วยนะคะ เราก็อยู่วัดป่า
เออ
ที่ช่วยน้าแซงมา ช่วยน้าแซงมา นี่นะคะ ก็ คงจะได้กินกล้วยนะคะ กินน้ำใจเลยนะคะ อันนี้พี่ปุ้มปุ้ยนะคะ พี่ปุ้มปุ้ยกินกล้วยดูสิถือกล้วยไว้เลย ห่วงมั่งเนี่ย
The one no banana. Huh? Why no banana?
นะคะ
Banana. สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีหมดแล้วครับ เจอครับ เอาครับแบ่งมาครับเดี๋ยวผมช่วย
มาดูน้องช้างกินนะคะ อย่าง
เอา
อิ่มน้ำสำราญนะคะ
นะครับ
นี่นะคะ
ก็เดี๋ยวจะให้ พี่น้องควานช้างเขาแบ่งให้ เพราะว่าถ้าเราจะแบ่งเดี๋ยวจะ ให้พี่น้องควานช้างเขา เราหกห้าเครือเลย เออห้าเครือเพราะว่ายังมีใช้หลายเชือก นับไปมองนับไปตา
ก็มีพี่ นำโชคแล้วก็น้องพลอยนะคะ ที่ไม่ได้เอามาด้วยนะคะ เราก็พาแต่พี่เสาห้ากับน้องปุ้มปุ้ยนะคะ มาวัดนะคะ มากินกล้วยนะคะ ที่ FC ผู้ใจบุญแกเอามาให้นะคะ กินเสร็จก็เราก็จะนำกล้วยที่เหลือนะคะ เอาไปให้พี่นำโชค กับน้องพลอยนะคะ กินกันนะคะ อย่างอิ่มหนำ อย่างอร่อยอร่อยนะคะ ดูพี่ปุ้มปุ้ยกินเหมือนกับจะอร่อยอร่อยนะคะ ควักหน้าควักหลังนะคะ อย่างอิ่มหนำสำราญนะคะเนี่ย
รับหมอก จาก30เอา คนละเครื่องก็ได้ครับ36แถม
บอกเลขคนนี่36
จัดไปกันเลยลายโตครับ
36บ่
โอเคครับ
นี่นะคะ ท่านใดที่อยากจะมา
มากับแบงน้อยด้วยเลยครับ
หาพี่เสาห้าหรือน้องปุมปุ้ยนะคะ ก็ เอ้ย <laughs> พูดผิดเนาะ น้องเสาห้ากับพี่ปุมปุ้ยนะคะ ก็ มาได้นะคะ อยู่ที่วัดป่าเจียงนะคะวันนี้
เดี๋ยว จะมีอีกสองเครื่องเดี๋ยวแบ่ง
มาทุกวันนะคะ มาพาพี่เสาห้า
ก็ได้ครับ ตัวอันใหม่นะ
กับ พี่ปุมปุ้ยนะคะ มาดู
เอาบุญเรือนนะ
มาหารายได้นะคะ เพื่อจะไปซื้อหญ้านะคะ
เดี๋ยวให้มงคล
เราก็ได้
ก็เป็นทั้งหมด 5เครื่อง
มีคนมาขอ เขามาขายหญ้าให้เนาะส่วนหนึ่งเขาก็บอกว่า
มงคลด้วยเพราะว่าจะไม่มีเวลาจะ
เราก็บอกว่าเรามีเงินให้แค่ครึ่งหนึ่งก่อนนะ เราก็ให้เขาไปแล้วครึ่งหนึ่งยังเหลืออีกครึ่งนะคะ ก็พาพี่เสาห้ากับพี่ปุ้มปุ้ยนะคะ มาหารายได้ เพื่อจะได้ ไป ให้ค่าหญ้าเขาอีกครึ่งหนึ่งนะคะ ที่ซื้อเขาไว้ จะได้มาให้เขากินนะคะ หญ้าที่เราปลูกก็ยังไม่ทันเกิดนะคะ มันยังไม่สูงเนาะเราก็ หาซื้อให้เขากินก่อนเราก็เก็บไว้เพื่อให้เขากินฤดูแล้งบ้างเนาะพอถึงฤดูแล้งก็ไม่มีหญ้าไม่มีอะไรให้เขากินเนาะ ช่วงนี้เราก็ได้สับปะรดจาก ช่อง Elephant Thailand นะคะ ได้มาผสมกับหญ้าให้เขากินนะคะ กินสับปะรดบ้างกินหญ้าบ้างนะคะ ได้มาแบ่งเบาภาระไปนิดหนึ่งนะคะ ก็ไม่รู้จะได้ กี่เดือนเนาะ แต่เราก็อยากให้เขากินอิ่มอยู่สบายเนาะ เห็นเขากินอิ่มแล้วอยู่สบายเราก็มีความสุขค่ะ แล้วก็ นี่นะคะ ดูนะคะ กินกล้วยนะคะ กินด้วยกำลังได้เจอพี่ปุ้มปุ้ยนะคะ พามาอยู่วัดหลายวันแล้วพี่เสาหาประมาณ 3-4 วันนี้แล้วพามาอยู่วัดเนาะ
จำเชือกเดินรถ โทษใหญ่
ไม่ได้เจอพี่ปุ้มปุ้ย พี่ปุ้มปุ้ยก็พกไว้บ้าน พกไว้บ้านเขาก็ร้องหา ตัวเล็กเนาะ ตอนกลางคืนอย่างนี้ให้หญ้ากินอะไรกินเขาก็ร้องหา ตัวเล็กว่าเขาอยากกินหญ้ากินอะไร
ไปที่ทางก็ได้ครับ หรือพี่จอดรถนี่คันหนึ่ง เดินไปก็ได้ครับไปก็ได้เพราะว่าใกล้ๆ
นะคะ ก็
ขี่ไปมันถือไปบ่ไหนเลย
แต่อันนี้รถไปด้วย
เออเราไปนำ
หรือพี่จะเอารถไปตามหลังก็ได้ครับเพราะว่า ได้
นะคะ
มา
<laughs>
ยังเอาแต่พวงเลยนะ
ค่ะ
นี่เขาไม่พอไปกินคนเดียว
ของ
นั่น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 ดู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 
ของ ของเขาเขาก็จะเหยียบไว้ในขา
ใช่ไหม
ของเขาจะเหยียบไว้ในขาแล้วของตัวเองก็จะ
ครับ
อันนี้นะคะ
ให้มันฟันเยอะจะเกียรติจากค่ายนะ
ยินดีค่ะยินดี
<laughs> สวัสดีค่ะ
ครับเลยครับ
ค่ะ
เดี๋ยวด้วย
สวัสดีครับแม่จ๋าก็เร็ว
ป้าเมป้าป้าเมจ๋า
ช้างรู้มันจะมีอะไรมาฝาก
นี่นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่นะครับขอบคุณนะครับ
ถ่ายรูปได้ค่ะคุณพี่
ไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะถ่ายรูปกับน้องช้างได้นะคะ
ข้างหน้าเห็นข้างหน้าเห็นจะไป
จะไปกินข้างหน้านะคะเนี่ยดัน
เรือน้องพลอยน้องน้ำโชค
ก็น้อง
พลอยน้องน้ำโชคครับคุณพี่
ยังเหลืออีกสองเชือกเนาะ
เออยังเหลือน้องพลอยน้ำโชค
โชคค่ะยังเหลืออีกสองเชือกค่ะ
เออ
ลงยัง
เดี๋ยวให้เลื่อนมาทางนี้เดี๋ยวพี่เอามาลงไว้ให้
จ้าจ้าจ้า
ลืมโทษทีค่ะ
ค่ะ <laughs> ไม่ได้เอาเข้ามาค่ะไม่มีควานช่วยเนาะได้มาสองตัว นี่นะคะ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณพี่ FC อีกครั้งหนึ่งนะคะที่ได้นำอาหารมาเลี้ยงช้างนะคะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยนะคะช่องพลายเสาร์ 5ด้วยนะคะฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ มิตรแฟนคลับ FC ทุกท่านนะคะที่รักความขี้เล่นขี้อ้อนของพลายเสาร์ 5 พี่ปุ้มปุ้ย นำโชคแล้วก็น้องพลอยนะคะฝากด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ถ้าถ่ายคลิปไม่ดีผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวกลับมา